นี่ครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่ ลานพญา ศรีสัตนาคราชนะครับที่ จังหวัดนครพนม นะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ ไหลเรือไฟนครพนมนะครับสวยมากถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่คงจะสวยเลยนะครับเราเดินทางมาจากท่าอุเทนจังหวัดนครพนม นี่ครับเรามาตอนนี้เรามาถึงที่ ตัวเทศบาลเมืองนครพนมแล้วนะครับที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าของเราคือ รูปปั้นพญาศรีสัตตนาคราชนะครับซึ่งเป็น พญานาคนะที่ดูแลแม่น้ำโขงแถว ฝั่งทางนครพนม นะครับ ก็มีคนมาสักการะบูชา นะครับตลอดเลยนะครับถ้าช่วงปีใหม่นี้จะไม่มี โรงแรมนี้จะหายากมากอันนี้ฟ้าสางณ <laughs> ลำโขง นี่ครับชวนชิมรสลิ้นจี่นครพนมลูกใหญ่หวานกรอบเนื้อแห้งนะครับ นี่ครับเขาบอกว่าเพิ่งจัดงาน ลิ้นจี่ไปเมื่อ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เรามาไม่ทันเดี๋ยวเราก็ต้องต้องมีลิ้นจี่ที่ได้กินอร่อยๆอยู่ นะครับนี่ครับ ร้านตรงนี้ก็จะเป็นร้านกว้างเลยนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะมีขาย ดอกไม้ ธูปเทียนเครื่องสักการะองค์พญานาคนะครับ ขายเสร็จแล้วเราก็มาชิงโชคตรงนี้ อันนี้ครับชิงโชค นี่ครับมีร้านลอตเตอรี่เยอะเลยนะครับ ดวงใครดวงเรานะครับก็มีคนเคยถูกไปแล้วนะครับหลายใบ ได้คนละหลายล้านเหมือนกันครับ นี่ครับแล้วแต่โชคใครโชคเรานะครับ ช่วงนี้แดด กำลังจ้าเกือบเที่ยงแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งริมน้ำโขงฝั่งโน้น ครับ นี่ครับคือถ้าฝั่งคำโน้นก็เป็น แขวงคำม่วนเนาะ นี่ครับท่าเรือ นี่เป็นท่าเรือนะครับก็เราสามารถที่จะล่องเรือชมแม่น้ำโขงแล้วก็ทานอาหารบนเรือได้นะครับเรือลำใหญ่นะนี่ครับ ล่องน่าจะล่องสนุกอยู่นะครับ นี่เดินดูพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ นครพนมสุขที่สุดที่นครพนมนะครับเมื่อกี้เรามาจากทางสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง นะครับสุขที่สุดนครพนมนะครับ พญาศรีสัตตนาคราชนครพนม ครับหันหน้าไปทางฝั่งสปป.ลาวทางฝั่งโขงนะครับ นี่ครับป้ายตรงนี้เขียนว่าเทศบาลเมืองนครพนมลูกหลานพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ครับก็มีคนมาสักการะเรื่อยๆ ร่องเรือชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นเรือออกเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ใช้บริการล่องเรือได้อันนี้เป็น เรือของเทศบาลนครพนมนะครับ นี่ครับเราสามารถลงไปแล้วก็ไป กินล่องอาหารเรือได้นะครับ